เฮ้ยมีศพ ไป ขึ้นมาสิวะ เฮ้ยเชี่ยซอมบี้ โหนึกว่าเป็นศพนอนเฉยๆเที่ยวแต่ขึ้นไปดูสึกเป็นซอมบี้ ซอมบี้ทหารวะพี่ ต่อยวะล่ะโอ้โหทำไมกูไม่ใช้
โอ้ ดาวน์โหลดเวิลด์นานมาก
เออเขากำลังจะตายแล้วเขาก็ตาย <laughs> เออซอมบี้ที่มีไฟลุกกำลังกัดเขา
เจอกันนะ
ทำไมเราต้องเข้าไปสู้ซอมบี้ อุ้ยเชี่ยมีซอมบี้จริงด้วยอ๋อ เฮ้ยเสียงซอมบี้ อุ้ยเชี่ยโหเมื่อกี้ไม่มีอยู่ๆมาจาก ไหน เข้ามายัง เนี่ย ยังไง มึงต้องมีสักคนจำสแกร์กูแหละ จะไม่มีได้ยังไง นั่นไง ต้องมีเป็นหมอ หมอก็ไม่เว้นหรอกนะกระตุก
40% 40%แล้ว
แล้วทำไมกูเดินขึ้นไม่ได้วะ นะแล้วทำไมกูขึ้น เราต้องกดสเปซต้องกดชิปด้วยเหรอ ฮะ ฮะ ทำไมหนูกลายเป็นบั๊กไอเนี่ย ตัวลอยอ่ะให้ครีเอทีฟแต่มันกลายเป็นบั๊กตัวลอยอ่ะพี่
ช่วยพูดซิที่แบบว่ามึนๆหัวนี่คือหัวแตกใช่ไหมตาเลยมัวเนี่ย
อ๋อหนูก็ตามมัว กินเหล้าไป ของมันเต็มโอ้ตามัว โอ้
กินหัวก่อน
<laughs> ศพซอมบี้หายไป โห
อันนี้เธอยิงปืนเหรอ
ได้ยินถึงบ้านนู้นเลยเหรอ หรือมันเข้าดิสเหรอ
ได้ยินมาพักหนึ่งแล้ว
ไม่ได้กดรับ quest มาเลยนะ พอดีบ้านนี้กำลังเคลียร์
ไม่เรารับแล้วเวลาทำมันได้พร้อมกันเวลาไปส่ง quest อะ
อุ้ยเชี่ย อะไรอ่ะโห โคตรเหี้ยเลย เหี้ยมากเมื่อกี้กำลังจะไปหาพี่แต่ขึ้นบันไดชั้นบนนะ ต้องเข้าด้านนี้เหรอ ตรงนี้มันก็ลงไปไม่ได้ปะ มีใต้ดินเหรอ
เจอแล้ว
เออใช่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 หนูก็อันนี้เหมือนกัน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ที่เดียวกันไหมเนี่ย
ที่เดียวกันเลย ทำไมเราที่เดียวกันเลยวะ
ส่ง
พี่บุ๊กแล้วทำไมพี่บุ๊ก
ไม่รู้อะมันสุ่มไงบางคนก็ที่เดียวกันอะไร
ฝากกระโดดออกไม่ได้เมื่อกี้ มันทำเสียงรำคาญแทงแม่ง
บางคนก็ที่เดียวกันบางคนก็สุ่ม
แทงแม่ง
ก็งงว่าอะไรเรียกทำไม
แทงแม่งเลยแทงซอมบี้อัพป่ะ เฮ้ยแอบมุมนะเราอ่ะ ทำเป็นแอบมุมเงียบๆหรอติดเชื้อแล้วก็ขังตัวเองอยู่ในห้องหรอ หยีคอขาดเลย เนี่ยเกมแม่ง hardcore ว่ะเนี่ยถึงแล้ว
เออ
เฮ้ยแต่ที่นี่มีหมาอุ้ยเชี่ยหู
เธอกดรับดิ อ๋อ ลองกดรับดิ
นึง ตกใจเลยอุ้ยเธอคนนี้มันโอ้โหเซ็กซี่ โอ้ เซ็กซี่จัดจัดอุ้ย เธอ เสื้อขาดด้วยอะแต่คนนี้เขาไม่มีหัวนมได้ยังไง ล่อแหลมจัดจัดอุ้ยจีสติงด้วย พี่บุ๊คผมจะโยนโมโลทอฟเข้าไปหลบไป นี่โอ้ยโดนตัวเองเชี่ยโดนตัวเอง
ตัวใหญ่ไหน ไม่ตัวเอง
ไม่ใช่โดนตัวเองทำยังไงนะ โอ้ยโดนไฟไหม้ตัวเองทำยังไงล่ะ เธอเรากำลังจะตายลาก่อนกินน้ำมันเฮ้ยมีเสื้ออยู่ในโต๊ะด้วย เฮ้ยเฮ้ยมีประตูเหรอ พี่ มีประตูข้างหน้าหนูเหรอ
อืม ใช่
หนูไม่เห็นประตูเว้ยแล้วมันเขียนแค่ว่ายูดดอแล้วเขียนว่าล็อกแต่ไม่มีประตูเว้ย ใน <laughs> ไม่ได้ออกไปไม่ได้หนูเห็นพี่ด้วยนะหนูเห็นพี่ยืนหน้าหนูด้วยนะ อ๋อพี่บุ๊กอยู่นี่บันไดอยู่นี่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 
ขึ้นไป
เธอเอาสร้างกล่องให้หน่อยมีไม้ปะ อะอะไรวะ
กระโดด
เหมือนรู้จักสร้างไม้ ไหนก็ไหนก็
ทำชีวิตให้เป็นเรื่องยาก
ใช้กระเป๋าอุ้ยซอมบี้
ซอมบี้มาจากไหนเยอะ
ไอ ไม่ตายด้วย เฮ้ยมาจากไหนเยอะแยะวะเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันมาเยอะจังอะไม่ได้ใช้ปืนเลยนะอ๋อโอเคมีคนใช้ปืนละใครวะ โอ้โหมีไก่อยู่ในร้านได้ยังไง อุ้ยเฮียซอมบี้แม่งจากตัวเดียวแล้วก็ respawn ตลอดเลย
ตอนแรกมันเป็นไข่อืมทิ้งไว้นานมันโต
ไก่อะนะ ได้เหรอ
อืม
เฮ้ยตกใจพี่ยืนอยู่ข้างหลังหนูเหรอ โห อุ้ยพี่ข้างหลังผี มาจากไหนอ้าว เฮ้ยเสียงหมาเหรอ
เฮ้ยเสียงหมาว่ะปิดประตูก่อน
เสียงหมาเสียงหมาข้างล่างหรือข้างบน ข้างล่างแหละโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงเมามันมากโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ข้างล่างเลยกูปิดประตูปุ๊บไอ้เหี้ยมันอยู่กับกู <laughs> แม่งเลย
<laughs> เออเธอเดินมันเดินทะลุไปได้อะมันน่าจะมีของ เวลาเจอทางอย่างเงี้ย หรือไม่ก็เป็นทางเข้ามาไม่รู้เหมือนกัน
ฮัลโหลจิม
ฮัลโหลพี่เมื่อกี้เกมหลุด
หลุด
แล้วก็ค้างไปเลย
เหี้ย
<laughs>
มุกบอกว่าพนันกับหนูไหมว่า
เน็ต
เน็ตหอเน่าแน่นอน
<laughs>
เป็นขอบกระจกเธอ
โอ้ย1,000เอาอะไรสู้วะ
ตี1,000มาทำอะไรนะเก็บรังนกเหรอ
โอเคเราผิดเองไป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 ส่ง quest ไป
เฮ้ยมีของว่ะ
ก็บอกแล้วว่ามันจะมีของ
เวปพอนแบ็ก เมื่อกี้ยังไปไปไปอยู่เลย
<laughs> แต่บอกแล้วว่ามีทาง
ไปเรื่อย
<laughs> แบบนั้นเพราะว่ามันมีของพูดแล้วนะ อุ้ยเชี่ยโหยพวกมึงก็ กูยิงปืนตั้งหลายนัดไม่โผล่ต้องให้กูเดินไปถึงจะโผล่บ้าบอ โอ้โห 4-5 ตัวบ้าบอ
แต่ไม่ใช่ที่นี่
เธออยู่เด็กเธอขึ้นไปด้านบนยังไงเฮ้ยมีเสียงหมาพี่บูมีเสียงหมา กูว่าแล้วกูเห็นรังหมา
นั่นไง
ตีมัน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 
นั่นไงมา วิ่งเข้าบ้านไปแล้วเนี่ย
มันเข้าในบ้านแต่มันขึ้นมาไม่ได้ไง อุ้ยอุ้ย
เนี่ยโดดผ่านทางหลังเธอได้ที่เธอเดินขึ้นมา ลด stamina ใช้10%
อุ้ยเชี่ยอุ้ยเฮ้ย โห
เหี้ยคนอะไรโคตรโลก
อะไร
เห็นแต่ไกลๆหมาวิ่งดึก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 มา
ย่าฉันจะเอาปืนไปให้ทุกคนโอ้ยเสียงซอมบี้เสียงซอมบี้ โอ้โหเฝ้าปืนกูทุบตั้งนานไม่ออก โหเยอะชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยว
มา quest เอาจิม
โอ้ยเชี่ยโอ้ยพี่หนูกำลังจะตาย ปาระเบิดแม่งไอ้เหี้ยไปบอมเลยมา
ยังเห็นอยู่เลยว่าซ้ายบนเลือดยังเกือบเต็มบอกกำลังจะตาย
เออ <laughs>
อืม
ไปเรื่อย
เออกำลังจะตาย
อุ้ย โอ้เหี้ยโคตรเยอะ
หืม หืม นี่มันบุกแบบ7 วันหรือเปล่าวะ
กูตายกูตายช็อตเนี้ยตายช็อตเนี้ยกูตาย
เพราะ ว่าใช้ปืนหรือเปล่าวะโอ้โอ้โอ้ หนูก็จะตายด้วย โอ
ตายไปแล้วล่ะ
้ เออ ถามจริงนะถ้าไม่ใช้ปืนจะได้วะ4 ดาว
โอ้ยปืนกูอย่างกากเลย
พี่บุ๊กซอมบี้ข้างหลัง
แล้วทำไง จะตายแล้วเนี่ย
กินข้าวกินยาก่อน
โอ้ ข้างหลังมี ไม่มียาใครมียาบ้างจะตายแล้ว
มีแต่แบนเดดอะ
ไม่มี
เทเลย
เอ้ยมีผมมีอยู่
แบนเดจก็ได้
ผมมีอยู่
ลาก่อนในสาม
drop bandage ให้แล้วนะ คุณ มันต้องวิ่งอะไรน่ากลัวขนาดนั้นวะ อ้าวเมื่อกี้ยังไม่มีอยู่เลย
โอ้ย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 
ชอบ jump scare กันจังวะ ทำไมอ่ะโหจิม <laughs> ผม
ไหน
ก็นึกว่าซอมบี้บุกเข้ามา โอ้โหนี่ล็อกถามจริงกูต้องทุบเหรอตรงเนี้ยมันมีล็อกเนี่ยประตูมันล็อกเป็นห้องน้ำหรือเปล่าวะ หรือเป็นใต้ดินลงไปวะมันล็อกก็ต้องทุบเหรอระเบิดปลาอะไรได้ปะ อ้าวทำไมเธออ้าว
เอ้า
ทำไมเอ้ยเชี่ยเชี่ย
ว้าย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเชี่ยมากโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหจุกจุกจุก
ตายแล้วพี่ตายแล้ว
ทำอะไรกัน
มันตายเลยเราแต่ว่าเชี่ย แล้วไม่ถ้าเปิดได้มีล็อกพีกันเหรอ
ผมเปิดแต่ตรงปุ่มอ่ะ
อ๋อพี่ไม่เอามา
ที่มันกด ปุ่มตรงเนี้ย
ตกใจ
อะไรนะ
กดปุ่มประตูมันมีประตูล็อกตอนแรกจะทุบแล้วจีมันเปิดประตูออกมา
อ๋อ
พี่อยู่
สโคปปะ
เฮ้ย
<coughs>
มึ
เอาส <coughs> เอา
ง
<coughs> เอาสโคปปะจิม
อ๋อพี่เอา ผมใส่ลูกตองก็ได้
เป็นเต็นท์ยังไงให้พังแบบนี้วะ เราอาจจะใช้ปืนกันเยอะมากมั้ง
อีซี่
โอ้
มันสุ่มมาอยู่แล้วป่ะ
ปิ้วเฮ้ยเฮ้ยปาผิด ตูมไม่โดนเฮียอะไรทั้งนั้น
โดนกันดี
อ๋อต้องกดค้างเพื่อให้มัน
กันเอง
โดนกันเองเนี่ย
ปาได้ไกล
เก็บไว้ปาวันนั้นไปวันแดงเดือดอะ
<laughs> พี่หนูเคยทำพี่รู้ป่ะว่าหนูไปปาวันแดงเดือดแล้ว ทำเพื่อนโกรธ เพราะว่า
ทำไม
ระบบ
เพื่อนมันลงไปตีไม่ได้
ไม่ใช่ คือเหมือนเราสร้างบ้านระบบป้องกันมันมีสายไฟฟ้า แล้วหนูเคยปาแล้วไปทำป้อมปืนพัง ก็เลยกันบ้านไม่ได้
อ๋อ
กันคือเหมือนแบบกันบ้านมีสายไฟฟ้ามีปืนมีอะไรเรียบร้อยแล้วปาแล้วแม่งแบบเสือกปาผิดมันหมายว่าติดกำแพงอะติดร้าวอะติดรั้วเขาเรียกว่าอะไรวะ ติดระเบียงอะแล้วแม่งไม่ออกไปนอกตัวแม่งติดระเบียงปุ๊บมันก็เลยระเบิดบ้าน สายไฟพังป้อมปืนพังแตกแล้วก็ไม่มี save ด้วยโดนเพื่อนโกรธไอ้คุณต่อนี่แหละโกรธเราก็เลิกเล่นกันเลย
พูดเลยว่าไม่แปลกใจเท่าไหร่ อ๋อคือที่เขา
ที่เลิกเล่นกัน
เลิกเล่นก็เพราะเงี้ย
ตกลงไปข้างล่างออกไป โอ้โหสปอนต่อหน้าต่อตา
จิมต้องลงไปเอา
จิมลงไปเก็บก่อนก็ได้นะจิม
นี่นะพี่
ใครปาระเบิด
ไม่ใช่เรานะ
อันนี้
โอ้
ยิงมัน
ดนตรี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 
มาก
ใครปั่นจักรยานเข้ามาข้างใน มันจะ
กลัวขึ้นมาไม่ถึงที่เธอรับมาเลย
ขออึแป๊บนะปุ๊บปิดประตูละ ทำไมไม่มีห้องน้ำในตัวหรอวะอย่าคนเข้าห้องน้ำอยู่ไม่ว่าง
คุยไม่ได้รอเจ้าของเควสก่อน
ห้องน้ำได้ด้วยเหรอพี่จริง
ฮะ ไม่ได้
มันเข้าห้องน้ำได้เลย
ไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> กันเนี่ย
ไม่ได้พูด Running Man ยังไง โอ้โห
ทำไมรถมันดีโหดขึ้นเรื่อยๆวะไอ้เหี้ย
ทำอะไรอ่ะ เอ้ยรับไว้
มันเราจะมีโดน
แต่มันไปได้ไหน
งูฉกตายป่ะ
หมายถึงอะไร มีแค่ลดเลือดเฉยๆอะ
อุ้ย มีทุกอย่างเลย
เกินไปปะ
พี่บุ๊คขับแล้วขึ้น
นี่มันนั่งได้กี่คนอ่ะ
สองคนมั้ง
อ้าว
จิมขับเนี่ย
ขึ้นยังไงวะ
ไม่รู้
บินมึงขับไม่เป็นอะ
<laughs> ไปด้วยจิมไป
ลงยังไงอ่ะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
อยู่มันก็บินขึ้น อะไรวะ
เพื่อนกูเป็นซูเปอร์แมนไปแล้ว
เนี่ยมันลอยได้อะ
คือสี่ดาวก็คิดอยู่มันจะมีอะไรโอ้โหเต็มอ่ะ 4-5 ตัวโอ้ยพี่บุ๊กอยู่ไหนวะบ้านพี่บุ๊กอยู่ไหนบ้านพี่บุ๊กอยู่ไหนพี่บุ๊กหนูพาเพื่อนมาด้วย
ครับ พามาทำไม
พี่บุ๊กโอ้โหเสร็จหรือยังอะบ้านอะ โอ้โหมันปล่อยพิษด้วย
อย่าง
เอ้ย คิงหมีติดเชื้อต้องอยู่ป่าเผาไหม้นะมันจะไม่ต้องโผล่ตรงนี้นะ เฮ้ยหมาติดเชื้อทำไมมีเต็มเลยอะเอ้ย พี่มันกำลังจะวิ่งขึ้นมาหาเรา มันจะพี่ขอโทษนะ
ไหนอ่ะ
ขอโทษนะถ้าเสาเล็กขนาดเนี้ยซอมบี้มันไม่ตีเสาพังเหรอวะ
ไม่ผมมีช็อตกัน
ไม่ได้คิดจะ ทำเสาโล้นๆเดี๋ยวจะวางกับดักล้อมล้อมไอ้นี่ไงล้อมเสาไง
เอ๋ ปกติเขาจะขุดนี่ เขาจะขุดแล้วก็วาง
ก็ถึงบอก
ไม้หนาม เฮียถึกชิบหายหมีอะไรเนี่ย โอ้ยยังไม่วันที่7ลูกโอ้ยยังไม่วันที่7โอ้ย เธอเห็นหมาอีกตัวหนึ่งป่ะ เนี่ยหมาน่ากลัว หมามันพุ่งปัง มาป่ะ
ไหนอ่ะลูกซองนัดเดียวพี่ยิงมันเลย
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้วหมาวิ่งมาแล้วสวัสดี วิ่งมาแล้ว
ไหนอ่ะ
อยู่ทางขึ้นน่ะ หมาขึ้นบันไดไม่ได้หรอ อ๋อไม่มันเจอเหยื่อ
ข้างในพี่ข้างใน
มันเจอเหยื่อ นี่หมีอีกตัวหนึ่งว่ะหาเรื่องด้วย มาแล้ว หมีมาแล้วจิ๊บ หมีมา หมีมันวิ่งมาแล้ว บ้านพัง
ลูกซองพี่ลูกซองอยู่ลูกซองเอาอยู่
บ้านพังตั้งแต่แบบ เออ กระสุนหมดก่อนวันที่7อีกโอ้จิมตายไป
กระสุนมันหมดเลย
มันไม่ได้ฟาร์มแร่เหล็กก่อแล้วกับข้าวหนูหายไปไหนหมดอ่ะ
เนี่ยห้องครัวเนี่ยข้างหลังเนี่ยห้องครัวข้างหลังเนี่ย เราไม่ทัวร์ให้ทั่วเราอะ
เอานั้นมันจิมมี่ไอ้ล่วง
มีจริง
โอ้ยพี่ไม้พังโอ้ยโอ้ยไม้พังพี่ตกใส่เทียวไม้พังเลยอะ
ไม่มี
ลงไปไหมอะ
นี่ต้อง
ตกไงไม่มีรั้ว
ขุดใช่ไหม
โอ้ตกพี่บุ๊กตก
ขุด ไม่ได้ขุดอะไรแล้วนะ
กุ้งขุดแร่เหล็กแต่ว่าเหล็กมันไม่มี
กวนตีนปะเนี่ย
ไม่ตกจริงๆไม่ได้กวนต
กวนตีนปะเนี่ยี
นไม่ได้กวนตีนมันหล่นที่มันแคบอะ
ผมไม่คิดมาก่อนเลยครับว่าผมจะต้องเสียไม้มานั่งสร้างรั้วเพื่อ
ค่ากะ
กันคนร่วง
<laughs>
ตัดไม้ให้เดี๋ยวตัดไม้ให้